สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ถ้ำหมีนรกหรือว่า DoombeaR Cave ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวเกมที่เพิ่งออกใหม่ที่ผมเพิ่งเล่นจบไปครับ เกมนั้นก็คือ XCOM Chimera Squad ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับว่า XCOM ภาคเนี้ยมันไม่ใช่ภาคหลัก จะเป็นภาคแยกของซีรีส์ XCOM อีกทีหนึ่งเนื้อเรื่องของ XCOM Chimera Squad เนี่ยจะเริ่มหลังจาก XCOM สอง ประมาณ ห้า ปีครับ ในภาค สอง เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยได้ทำการกอบกู้โลกคืนมาจากพวก Advent แล้วก็พวก Elder Overlord อะไรแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทหารเอเลี่ยนเนี่ยที่เคยถูกควบคุมโดยพวก Overlord เนี่ยตอนนี้เขาได้เป็นอิสระแล้ว แต่ว่าเอเลี่ยนจำนวนมากเนี่ยยังคงตกค้างอยู่บนโลกมนุษย์ครับ มนุษย์แล้วก็เอเลี่ยนพวกนี้จะต้องร่วมกันสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ ทีนี้เมือง City สามสิบเอ็ด หรือว่า City สามสิบเอ็ด เนี่ย เป็นเมืองโมเดลต้นแบบของการอยู่ร่วมกันอย่างปองดองระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนครับ แต่ว่าสันติสุขระหว่างทุกเผ่าพันธุ์แบบนี้มันก็มีกลุ่มคนที่ไม่ต้องการเว้ย พวกนี้ก็คือศัตรูของเราใน Chimera Squad ครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องการสังคมผสมระหว่างแต่ละเผ่าพันธุ์แบบนี้ เมือง City สามสิบเอ็ด เนี่ยยังมีปัญหาอีกมากมาย Chimera Squad เนี่ยถูกจัดตั้งขึ้นมาโดย XCOM เก่า ที่ตอนนี้กลายเป็นหน่วยงานที่เรียกว่า Reclamation Agency แล้ว พวกนี้เหมือนกับว่าจะเป็นหน่วยตำรวจพิเศษที่ผสมระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนครับ พวกเขาจะทำงานร่วมกันปกป้องสันติสุขของเมืองนี้ และกำจัดภัยอันตรายต่างๆในเงามืด ซึ่งกิมมิคหลักๆในภาคนี้ที่แตกต่างจากภาคหลักเนี่ยจะมีด้วยกัน สาม อย่างด้วยกันครับ นั่นก็คืออย่างแรกเนี่ยจะเป็นระบบ Agent Character อย่างที่ สอง เป็นระบบ Breach Mode แล้วก็อย่างที่ สาม จะเป็นการ Combat Turn แบบใหม่ ในภาคนี้ตัวละครที่เราจะเล่นน่ะจะเป็น Agent ที่เป็นตัวละครมีชื่อมีความสามารถของมันอยู่แล้ว เราจะไม่ได้มา recruit ทหารใหม่เองแบบเมื่อก่อนแล้ว ซึ่ง Agent แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เฉพาะทางสาย hack เฉพาะทางสายระเบิด จะเป็นตัวแท้งจะเป็นตัว heal ตัว damage หรือว่าตัวสายพลังจิต แต่ละตัวก็จะมีกลยุทธ์การใช้แตกต่างกัน เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะเริ่มด้วยสี่ Agent หลักตอนแรก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆปลดล็อก Agent คนใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในระบบสุ่มครับ เราจะเขาจะมีการสุ่มให้เราเลือกมาเนี่ยสามคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกมแต่ละครั้งที่เราเล่นเนี่ยจะแตกต่างกันไปเรื่อยๆ แล้วก็แตกต่างกับเพื่อนเราที่เล่นด้วยเพราะว่าใน pool Agent ที่เขาจะมีให้เราเลือกอะมันจะสุ่มมาครับ ต่อไปก็คือ Breach Mode ก็เหมือนเวลาเราดูหนังตำรวจนะครับ เวลาที่หน่วยสวาทมันจะบุกบ้านอ่ะมันก็จะมีการบุกหลายๆแบบถูกไหมเวลาเราเข้าไปบุกเนี่ยเราก็จะได้เปิดก่อน แล้วก็สถานะของศัตรูแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ในแต่ละจุดบุกเราก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ตัวละครที่พกระเบิดมาเนี่ยก็สามารถปาระเบิดเข้าไปก่อนเนี่ยใช้เครื่องสแกนอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าตัวละครอย่าง Agent Talk หรือว่าน้องงูของเราเนี่ยก็สามารถที่จะมุดท่อลงไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งในห้องได้ เรื่องสุดท้ายที่แตกต่างก็คือ Combat Turn ที่ตอนนี้จะกลายเป็น Timeline ละฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะสลับกันเล่นในไทม์ไลน์ด้านข้าง ซึ่งมันเป็นการเพิ่มมิติการเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะดึงเพื่อนขึ้นมาในไทม์ไลน์ให้เล่นต่อจากเรา หรือว่าจะเป็นการยิงกดหัวอีกฝั่งให้เขาเสีย turn ไป ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าระบบใหม่ทำได้ดีมากครับทำให้ตัวเกมเนี่ยมีความกระชับฉับไว แล้วก็ สนุกมีมิติมากขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการเสียความตื่นเต้นของระบบ permadeath ไป เราจะได้สนุกในการวางแผนเข้าตี แทนที่ความลุ้นระทึกความเสียหายของหน่วยเรา ที่ว่าจะมีใครตายหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะมากนะครับในการที่เราเปลี่ยนเกม XCOM จากเกมทหารวางแผนน่ะมาเป็นแนวตำรวจวางแผนแทน การออกแบบด่านที่มี mission และเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้ตัวเกมกระชับขึ้น แล้วก็สร้างความสนุกในการที่เราจะต้องเลือก agent ที่เหมาะสม แล้วก็พกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับแต่ละด่านไปครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็โอเคพอผ่านนะผมว่า ได้อารมณ์แนวแบบตำรวจคอยสืบสวนคดีต่างๆ แล้วก็เก็บข้อมูลมาล้มแก๊งต่างๆในเมือง แต่อีกจุดที่ผมชอบก็คือ dialogue ของตัวละครที่คุยกันครับ มันดูมีเคมีมากขึ้น แล้วก็เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเหล่าเอเลี่ยนต่างๆ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองว่าเขารู้สึกยังไง แล้วก็ปัญหาของพวกเขาคืออะไร ผมคิดว่าจุดเนี้ยมันทำให้ตัวละครอ่ะมีเสน่ห์มากขึ้น แต่เกมเนี่ยก็มีข้อเสียอยู่เหมือนเดิมครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอนิเมชันปากกระบอกปืนหรือแอนิเมชันการ breach เนี่ยมันก็ยังมีการติดติดขัดขัดอยู่บ้าง หรือว่าจะเป็นแอนิเมชันของตัวละครที่มันลอยขึ้นมาจากแผนที่เนี่ยยังต้องแก้กันต่อไปครับ เพราะว่ามีโผล่ให้เห็นประปรายในแต่ละ mission แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นถึงขนาดที่ทำให้เกมเนี่ยสนุกน้อยลงครับ เพราะว่ามันมีปัญหาที่หนักกว่านั้นครับ คือเกมเนี่ยตอนนี้มันยังมี bug อยู่เว้ยมันมี bug ของหายอยู่ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆเกม อาจจะทำให้หลายคนหัวร้อนได้ก็ต้องหวังว่าทีมงานเนี่ยจะรีบแก้โดยเร็ววันครับ สรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่า XCOM Chimera Squad เนี่ยยังคงมีข้อดีมากกว่าข้อเสียอยู่ครับ การออกแบบเกมใหม่ให้รวดเร็วกระชับ แล้วก็มีความเป็น mission มากขึ้นน่ะมันสร้างมิติใหม่ๆให้กับซีรีส์ XCOM ครับ แล้วก็หวังว่า XCOM สามอ่ะ จะเอาตรงเนี้ยไปปรับแล้วก็พัฒนาให้เกมดียิ่งขึ้นครับ แต่ก็ยังมองข้ามข้อเสียไม่ได้เรื่อง bug หรือว่าเรื่องแอนิเมชันต่างๆนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าด้วยราคาที่ย่อมเยาวมากตอนนี้เนี่ยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ถ้าคุณซื้อตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังลดราคาอยู่ กับเกมที่คุณภาพดีแล้วก็มีคอนเทนต์ให้เราเล่นเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง นี่ยังไม่รวมการที่ว่าเราจะมาเล่นซ้ำใหม่ได้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่า XCOM Chimera Squad อะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่กำลังมองหาเกมแนว Tactical Combat Simulation แล้วก็แฟนๆ XCOM ที่กำลังเฝ้ารอภาคใหม่ ผมคิดว่าภาคเนี้ยเหมาะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่คิดจะเล่นแนววางแผนต่อสู้กลยุทธ์แบบเนี้ยผมคิดว่าไม่เหมาะ แล้วก็ไม่คุ้มที่จะมาซื้อครับ ผมเลยคิดว่า XCOM Chimera Squad อะคุ้มครับที่จะซื้อตอนนี้ แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกัน ถ้าผมจะต้องตัดเกรดเนี่ยผมคิดว่า XCOM Chimera Squad เนี่ยน่าจะได้ประมาณ B บวกไปจนถึง A ครับ น่าจะประมาณ เจ็ดเต็มสิบ ประมาณนี้ผมคิดว่านะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตาม ถ้าชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้เห็นว่าเรามีอัพคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบ้าง เพื่อเป็นการสนับสนุน channel ครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย